ชื่ออะไรนะ
ใช่เหรอ
เสือ
เอออันนู้นลุงกู
โอ้ตัวเบลอเลย
กูยังหาทางเข้า
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ้าวเจอแล้ว
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
แบบนี้
ข้างหลังเปิดไฟเลี้ยวปะ
ไม่เปิด มีคันเดียวเต็นท์เดียว
ถึงแล้วนะครับ โอ้เต็นท์น้อยมากใช่ไหม กลางมากลางกันน้อยมากอ่ะ
จอดไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้
กูก็ไม่รู้กูไม่เห็นรถสักคันเลยเนี่ยที่มาเนี่ย
ขอริมนู้นเลยนะขอริมนู้นเลยนี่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 ขอริมนี้นี่
กูต้องติดต่อใครข้างหลังมีที่ติดต่อปะ
จิ้มก่อนจิ้มจิ้ม เดี๋ยวกูไปถามเขาให้ไหม
เออลองถาม
โอเค พี่ครับ ครับโทษทีนะครับ มาถึงแล้วติดต่อตรงไหนได้ครับ ติดต่อตรงนี้ใช่ไหมครับกลางในนี้ได้เลยใช่ไหมครับ จองไว้แล้วอะครับ สวัสดีครับ กลางได้เลยใช่เอารถเข้าได้เลยไหมครับ เอารถเข้าด้านนู้นใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปถึงแล้วนะครับคลองมะเดื่อ เนี่ยน้ำตรงนี้ไม่มีเลยที่เขาบอกอะ ดี เรามากันวันที่เท่าไหร่นะวันนี้26ไม่มีน้ำเลยโอเคไม่มีน้ำก็โอเคคนไม่มี ดีไม่พลุกพล่านโอเคไหม
อืม
ฮะ
ว่ามีกัน
ไอ้มีแค่เราก็ดีดิ
แล้วเรา
ก็ที่เลือกมาที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องการความสงบ
ต้องการความสงบนี่แหละ ตอนนี้กำลังเดินหาที่จุดกลางเต็นท์กันอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะกางตรงไหน นี่
ตรงนี้ดีกว่า
ที่พักเขาก็จะมีปลั๊กไฟแบบเป็นอย่างนี้ให้นะครับผมอย่างนี้เลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่ต้องเอาตัวสายต่อมาเองนะยาวๆใช่ไหม
เอาสัก20 เมตรบวกบวก
อะไรนะ
เอาสัก20 เมตรบวกบวก
ประมาณนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้นะ
หรือถ้ามึงจะเอาใกล้
นี่นี่นี่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟปลั๊กไฟเฮ้ยนี่ ใช่ไหมอันนี้คือใช้ได้ปะ
ใช้ได้
ถามเขาไหม
ใช้ได้
โอเค ปลั๊กไฟมีตรงนี้นะครับผมโอเคตรงนี้
เฮ้ยมีไฟด้วยเอาตรงนี้แหละ
คือแหล่ง ทำเลกางเต็นท์ของเราเลย
นี่เลยดีกว่า
พร้อมยัง
ตรงนี้เลย
พร้อมยัง
ไม่งั้นปิวด้วย
เสร็จยังพี่อ้ำ
พี่เขายังบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เสร็จแล้วครับกางคนเดียวก็กางได้กางเต็นท์มันไม่ได้กางยากอย่างที่คิด <laughs> ไม่มีความยากเลยจริงๆอย่างนี้นะ
คือมั่นใจอ่ะ
ใช้เวลาไม่กี่ทีประมาณ10 นาทีก็เรียบร้อยแล้วเผื่ออาจจะไม่ถึง
ไหนพาไปดูภายในดิ พี่อ้ำพาดูภายในหน่อยกันมาแล้วนะครับ
เขาบอกว่านอนได้3
กูว่าไม่ถึง
สามไหมว่าถึงสามไหม
แต่ผมมาอัด
อาจ
แล้วเผื่อกระเป๋าได้วางอยู่บนรถ บอกเลยเต็นท์เดียว
เดี๋ยว
นี่กำลังจะทำอะไรก็ได้คุณนิว
ทำอาหารครับ ทำการหมักหมูกัน ที่เราซื้อมา เดี๋ยวรอจากไอเบียร์ก่อน โคตรร้อน
เนี่ยถ้าว่าเรามาช่วงที่มันถูกต้องนะครับมันจะมีน้ำ น่าจะร่มรื่นกว่านี้ครับ อย่างนี้ก็โอเค ก็เงียบๆดีคนก็ไม่ค่อยมากัน ก็ห้องน้ำที่นี่นะครับสะอาดที่มีรถเข้ามาจะมีเพื่อนร่วมทริปหรือเปล่าคือเอาเมมกล้องมาไม่พอแต่ต้องมาใช้อาศัยโทรศัพท์ถ่ายนะครับส่วนคนคนนี้ก็เนี่ยครับ
แดกอย่างเดียวไม่เอาเลยเลย
อย่างที่เห็น นะครับ
เรามาเนี่ยเราอยากมาช่วง low season อยู่แล้วมาที่แบบว่าไม่ใช่เป็นหน้าน้ำอยู่แล้วอะจะได้แบบคนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดมาช่วงน้ำอะแถวนี้คนน่าจะเยอะนะหรือว่าคนที่เขามากันอะเขาก็เข้าลึกกว่านี้แต่ว่าเราเข้าแค่นี้แหละพอละ
ใช่ ไป
อ๋อใบเดียวใบเดียว
survey ข้างๆมาแล้วมีน้ำ
ใช่มีมี
แล้วก็คนเยอะด้วยไงตรงนู้นไง
อ๋อเออใช่
พื้นที่ใกล้เคียงมีน้ำนะครับ
มีน้ำแต่คนเยอะเราก็เลยไม่
ถังขยะหนึ่งทีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องน้ำ สะอาดมาก นี่สะอาดอยู่นะ เท่าที่ผมดูในรีวิวมาน่าจะทำมาได้ไม่นานครับห้องน้ำนี่น่าจะเพิ่งสร้างเลย
เพิ่งเปิดไม่นานเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งเปิดไม่นาน
เหมือนเขาซื้อที่มา
แล้วก็นี่ก็มีที่ล้างนะครับมีอ่างล้างมือมีอะไรให้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าที่ล้างอาหารน่าจะเป็นโซนนู้น <laughs> ไม่ใช่อันนี้ใช่ครับ
อ้าวเหรอ เฮ้ยขออภัยนะขออภัย
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีที่มีสองอันครับตรงนู้นก็มีนะครับถังขยะเขาก็มีให้พร้อม
ตรงนู้นเป็นห้องน้ำเอง
อ่า
ห้องอาบน้ำกรณีว่าน้ำเสียคนจะเข้ามาเล่น
ก็ผมจะเลือก ใกล้ๆกับไอ้นี่เลย ใกล้กับห้องน้ำครับ
ไข่ท้อง
ก็จะมี
อันนั้นก็หนัก
คนดูแลมีคนดูแลอยู่สองคน
มันจานมันไม่พอ
สงสัยอะไรก็ถามเขาได้นะครับ น่าจะประมาณ3 โมง 4 โมงน่าจะ น่าจะล่มลื่น
คนน่าจะมีอีกคนน่าจะมาอีกไม่รู้ดิ
ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า
ตอนแรกว่าจะมาทริปแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาไปมาแล้ว ตอนนี้อยากจะเช่าโรงแรมไปเนี่ย
แต่ที่แน่นอนคือพี่หมีไม่เคยวางขนมเลยครับบรรยากาศ ไง เหมาะไหม
เดี๋ยวตอนเย็นกว่านี้พาเดินเข้าไป
ใช่เหมาะกับเช่าโรงแรม นี่ผมจะบอกประสบการณ์เวลาคุณมาสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับผมอยากเวลาคุณเข้าห้องน้ำอ่ะอยากให้เช็คอุณหภูมิน้ำก่อนนิดนึงเมื่อกี้ผมสะดุ้งมาทีนึงแล้ว
ตับสุกไอ้เหี้ยตับสุกตับสุก
ดูคุณดูน้ำ คิดตับสุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยตับสุก
อุณหภูมิ <laughs> เรามาอยู่ในขั้นตอนหมักแล้วนะ
ไข่นะครับ
นี่ ไม่ต้องลงไฟ นี่แค่ล้างนะ
ล้างสุกเลยอ่ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย รักษาความสะอาดด้วย
ใช่
คือเราเอาอะไรมาเราต้องเอากลับให้หมดน้ำเราต้องห่อกระถุงกลับนะเราจะไม่เอาไว้นี่
กระเป๋ากางเกงว่างไหม
คนฉลาดเขาจะกางเต็นท์ในที่ร่มนะครับแต่ดูเรา นี่
เราฉลาดกว่าเรากางตรงนี้เรากางตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพอกลางคืนอ่ะจะเย็นมาก เพราะแดดมันจะตกเอ้ยแดดมันตกฝั่งนู้นนี่หว่า
กว่าจะตกไอ้สัตว์
มันกลางคืนมันก็ไม่มีแดด
ดูจากภูเขาน่าจะ4 โมงแล้วไอ้สัตว์นี่กี่โมงกันเนี่ย
อันนี้เทเลยปะ
สุภาพด้วยครับสุภาพด้วย
อุ้ย
ไอ้สัตว์
มึงกินยังไง
กูว่าล่วง
ไอ้เหี้ยเอาออกมั่ง
อุ้ย
นี่คือความเป็นเอิ่มใช่ไหม
เอิ่ม
คือไม่เคยเที่ยว แบบอนาถขั้นตอนของการหมักก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนของการกิน
ระวังเย็นเลย
นะ ไม่เป็นไร
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนดูภาพรีรันได้ดู
เข้าสู่ขั้นตอนการคลุกไก่แล้วนะครับผมของพ่อบ้านที่เพิ่งหัดมากางเต็นท์นะครับผมวันแรกเลยนะกางเต็นท์วันแรกเลยปะเนี่ย
วันแรกครับ
โอ้โหดูดิ
ใครเขาดึงเนื้อออกหมดวันได้ยี่แล้วกระดูก
น่า กินไหมล่ะคะท่านผู้ชมใครอยากกินสามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวไปส่งนี่เป็นไงอย่างช่องคน subscribe เยอะ ตอนนี้ถือโอกาสคนที่ subscribe 139 คนด้วยนะครับผมที่เป็นแฟนเหนียวแน่นช่องเอิ่มมาโดยตลอดนะครับผม นะก็หวังว่าคลิปนี้ออกไปจะเพิ่มเป็น140แล้วทีนะ
ครับ
ค้างคานานแล้วไง
ติดประขาดติดตรงไหนก็ขออภัยครับพอดีใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะอันนี้
ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพอดีกล้องผมเต็มนะไม่ต้องอธิบายเขาฟังก็ได้ใครอยากจะมาเที่ยวนะบอกเลยว่านครนายกปะ
นายก
นครนายกนะตรงคลองมะเดื่อเขาเรียกกันว่าคลองมะเดื่อนะก็
ใช่
เข้าเดอะเบิร์ดแคมป์แนะนำ ตอนที่เขาบอกว่าตอนที่น้ำมาแบบดีๆอ่ะคนจะมาเยอะ ผมเลือกใช่พวกผมเลือกกันช่วงที่ น้ำไม่มี
ใช่
นะต้องถามมาก่อนเลยว่าน้ำมีไหมถ้าน้ำไม่มีเรามาแสดงว่าคนน้อยนะครับผมตอนนี้ก็น้อยจริงๆนะลองส่องไปอ้ามลองส่องไป คนน้อยน้อยมาก
อืม
น้อยมากน้อยมาก น้อยมากคนน้อยมากนะครับห้องน้ำก็จะมี2ห้องนะห้องน้ำก็เยอะ
จะมีตรงนี้แล้วก็
แต่ ไอ้สองที่
ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมนู่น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 
ห้องน้ำสองที่ ใช่
นู่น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 
ใช่แล้วก็ตรงไฟเรานี้เขาไม่มีให้นะอันนี้เราเอามากันเองครับแต่งเพื่อความสวยงามนะครับผมไฟล่อแมลง
เอามาเอง
แล้วก็ข้างหน้าจะมีคาเฟ่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ตอนกลับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่าข้างหน้าจะมีคาเฟ่อยู่อร่อยคุยสนุกนะครับผมก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับผมไม่แพงเท่าไหร่นะเราซื้อไปเท่าไหร่นะแก้วละ 550 แก้วละ50นะครับผม3แก้วก็150นะครับไปอุดหนุนกันได้ขอบคุณอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ติดตามมานะครับผม
ใช่ 50 50
หรือว่าอาจจะลืมไปแล้วว่าเคยกด Subscribe มานะครับผมหรือว่าคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูใหม่นะครับผมหรือว่าคลิกผิดอ่ะคลิกผิดแล้วมาเจอพวกเราก็ฝากแนะนำตัวด้วยนะครับผมพวกเราช่องเอิ่มครับผมนานๆทีลงคลิปทีมาเที่ยวก็ลงทีหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวจะสอดแทรกอะไรไปหลายๆอย่างนะครับมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายครับแต่แค่ยังไม่ได้ทำ
ใช่ไม่มีตังค์ด้วยครับ
ใช่
ก็ถ้าเกิดใครสนใจเห็นคอนเทนต์พวกเราดีก็สามารถ โอนตังมาให้นะเลขบัญชีเดี๋ยวจะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผมโอนตังมาให้ได้นะครับผมเราต้องการคนสนับสนุน
พาเที่ยวช่วง low season เลย
ใช่เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวช่วง low season เพราะเราไม่อยากไปช่วง high season ที่คนมันเยอะเกินอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอีกอย่างด้วยนะครับไม่ต้องมาตอนเที่ยงนะครับที่นี่แนะนำให้มาสัก3
มันแพง
โมง4 โมง
จริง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 ตอนที่เรามาเนี่ยเรามาถึงนี่ประมาณเที่ยงเป็นคนแรกเลยนะร้อนมากบอกเลยว่าร้อนมาก
เที่ยงใช่ อากาศดีมากแล้วไอ้คนเลือกก็เลือกตรงที่ตากแดดร่มๆมีไม่เอานะ
ปวด
เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่นี่นี่ มันท้องเสียไง
กว่าแดดจะตกลงข้างหลังภูเขาอะใช้เวลาประมาณ5 โมงเย็น
5โมงใช่ 5 โมง
5 โมงเย็นโดยประมาณก็
ก็คืออาจจะกางแต่ของไม่ต้องเอาลงมามากนะเอาของแบบบางส่วนลงมาไว้เต็นท์อย่างเงี้ยแล้วก็ไปขับรถเที่ยวแถวที่นี่ก่อนก็ได้มีเยอะแยะมากมายนี่
ของไม่หายลองแล้ว
ไม่หาย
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 เงินอยู่ครบปะในเบียร์ในกระเป๋าอะ <laughs> ไม่หายไม่หายไม่หายนะครับผมใครอยากติดต่อขอโฆษณาอะไรก็มีคน subscribe อยู่139คนนะครับผมก็ มาติดต่อโฆษณาได้เดี๋ยวเราทำอาหารกันเลยดีกว่าไก่เริ่มสุกแล้วแหละนะครับผมมา
น้ำมันเริ่มสุก
น้ำมันเริ่มสุกแล้ว ทำการทอดไก่เลยนะครับ
ทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนลุคนะไอคนที่มีผมก็เอาผมออกนะครับ
ผมออกไปชดชีวิตครับตั้งแต่หมดทริปเกาะสีชังไปเลยถ้าใครดูคลิปเรามาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่หมดทริปเกาะสีชังไปก็ไม่มีตังค์เที่ยวกันอีกเลยนะครับผม
อืม
ก็พูดไปงั้นแหละอาจจะไม่ได้มีแฟนคลับจริงๆก็ได้ที่คนที่กด subscribe จะเป็นเพื่อนหมดเลยก็ได้
เพื่อนกันเองครับเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องพี่ที่ทำงานอะไรประมาณนี้
ก็หวังว่าสักวันนะครับผมสักวันจะเป็นทีของเอิ่มสักที
จะมี ใช่ครับ
นะครับผม
อยากจะเจิบจรัสนะครับผม
อยากจะเจิดจรัสนะครับผมมีไหมมีแฟนคลับเอิ่มจริงๆไหมวะอยากรู้ว่าคอมเมนต์ไว้หน่อยดิ
นี่
อยากเห็นอะ
กูกลับไปที่เก่าบอกเอิ่ม come back
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหเอาว่ะ แฟนคลับก็จะมีแต่พวกกันนะ
ใช่ครับ
อยากให้พวกแบบว่าที่ไม่รู้จักเขาแบบ ได้มาเจิดจรัสกับเราบ้างนะแบบมาดูเราบ้างนะครับ
จบไปแล้วค่ำคืนนี้นะครับก็ไม่ถ่ายแล้วมาแล้วก็นั่งคุยนั่งกินกันตามปกติเพราะไม่เจอกันนานละราตรีสวัสดิ์วันนี้นะครับผม ดูคนขยันนะตื่นมาล้างจาน เป็นไงบ้างครับ
ง่วงเลยเฮีย
ไม่ง่วงเหรอ
ไม่ได้นอน ก้นทั้งคืนเลยมึงสองตัวเนี่ย
ไม่ใช่หรอมั้ง
นอนไม่หลับ
1 2 3เฮ้ แล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ
ตรงนี้ใช่ป่ะที่เขาเป็นทาง XC
มีอะไรใครจะพูดอะไรไหม
เอาไว้ อ๋อกล้องหน้า ก็จบกันมาแล้วนะครับกับ one day trip ของเราช่างเอิ่มเหมือนเดิม เป็น one day trip ที่มาตั้งแคมป์ที่
แปลกสองหน้า
ใกล้ๆนะเริ่มต้นของการที่แบบว่าเพิ่งหัดทำ
เดี๋ยวไปแต่ที่
ตั้งแคมป์ครั้งแรกก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันยังติดขัดอยู่ ก็ ดูกันต่อไปแฟนคลับ 139 คนของเรานะครับผมยังยืนยันคำเดิม
เน้นย้ำเลยคือการรักษาความสะอาดด้วยคือเราเอาอะไรมาเราต้องเก็บกลับให้หมดนะครับ
ใช่กลัวเก็บกลับหมดเลย
แม้แต่น้ำนี่พวกผมยังไม่เทลงพื้นเลยนะผมเท
ไม่จริง ไม่จริง
อ่ะหยอกทีนี้ผมกับเราเอิ่มใน EP ที่14บ๊ายบุย
ก็ ประมาณนี้แหละ ได้
<laughs>